เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้งานกันนะครับคันนี้เป็นโตโยต้าสามห่วงครับทนหายห่วง สภาพดีสีสันเดิมบ้าง ไม่มีชนหนักครับ สีบรอนซ์ นี่ครับสวยๆเลยเอาไปขี่ใช้งานเดินทางไกลได้สบายครับรุ่นนี้อึดถึกทน แม็กสวยๆครับ สีสันเดิมๆรอบนี้เลย เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้สภาพโดยรวมและพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ยางดอกน้ำยางซิ่งขี่ใช้ได้อีกยาวภายนอกสวยงามครับ ห้องเครื่อง แห้งๆเดิมๆนะครับ ใส่กองเปลือย หันหน้าเรียบๆครับ ภายในยังสะอาดสภาพดีเกียร์ออโต้นะครับ หน้าต่างไฟฟ้า เบาะผ้าสะอาด ห้องโดยสารสะอาดนะครับ เบาะไม่ขาดไม่โทรมฟูๆเลยไม่ขาด แผงประตูยังโอเคครับสมบูรณ์ 35,000 บาทนะครับคันนี้สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน พิกัดดูรถอยู่เมืองปทุมครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ